พี่น้องมาดูวัวอิสราเอลพี่น้อง ตัวใหญ่มากเลยพี่น้องเนี่ยหน้าขาวขาวนี่ ตัวใหญ่มากเลย นะพี่น้องเยอะเต็มภูเขาเลยนี่ มันจะมาประมาณนี้เลย พี่น้อง ไอ้ตัวนี้จ้องหน้าพี่น้องมันต้องแสนจะเอาเรื่องมา นี่ตัวอ้วนเลย ใหญ่มาก บนภูเขาพี่น้องเยอะอิสราเอลเนี่ยเนี่ยของตัวเองก็อยู่ตรงเนี้ย ป่ามันก็จะอยู่ตรงนี้เลยวันนี้ก็ยิงเสร็จแล้ว นี่ก็ถังถังน้ำเขาใส่มันเป็นน้ำปุ๋ย แล้วก็ปล่อยตามสายยางไป ปุ๋ยเขา อันบ้านตัวเองหมู่นี่หมู่บ้านใหม่ หมู่บ้านตัวเองก็จะมีต้นไม้เยอะนะ นี่แหละ วัวเต็มเลย ได้พันมันไปเนาะนี่ ตัวดงหลายโลอยู่ ไม่ใช่น้อยๆ นู่นอีกกลุ่มหนึ่ง อืมพี่น้อง ไทยแลนด์รอกินข้าวพี่น้อง มันนั่งกินพริกเวแจ็ค
ไปเล็กเขาน่ะ ต้องบ่ได้ไปน้ำเพิ่นเด้
เพิ่นไปใส่
เพิ่นสิพากันขึ้นไปทางเทิงดอกข้าว่าตัว สีนี่ไปหัดขับรถพุ่น เฮาไปหน้าที่ไปกวาดไป
ไป
หน้าที่เมื่อยเฮาน่ะ
ได้ไปเอาคาว่ามารับ
เดี๋ยวพี่กูกับข้าว่าทำเฮา
งง พริก พริกชูก้านั่นเอง อืมหวาน หวานดีไหม อือหือ ดูนิ้วคนกับพริกอืม อืม ดูนิ้วคนสามสี่นิ้วห้านิ้วก็จะได้พริกเม็ดหนึ่ง กินแล้วมันจุดไม่อยู่นั่นพริก หวานชื่นใจ อืม อืม อิ่มจนข้าวได้เลยเนาะ อืม อืมลองเต็มเลย อันนี้ลูกเล็ก อืมลูกเล็กยังหวานเลย อืม <laughs> อิ่มแล้วพี่น้อง ฉีดยาคนแหละไม่ต้องฉีดยาพริกหรอก คนกินดีกว่าพริกกว่าแมลงเอง